เลือกซื้อผลไม้แตงโมแตงไทย ขนุนน้อยหน่า พุทรามังคุด ละมุดลำไย มะเฟืองมะไฟ มะกรูดมะนาวมะพร้าวส้มโอ ฟักแฟงแตงโม มะม่วงลูกโตซื้อเป็นกิโลละอร่อยถูกใจซื้อเป็นกิโลแล้วอร่อยถูกใจ สวัสดีครับท่านผู้ปกครองที่รักทุกๆคนครับและสวัสดีเด็กๆที่น่ารักเด็กๆอนุบาลหนึ่งของเรา คุณครูธนชัยเนื่องแนวน้อยคุณครูออส มาพบกับเด็กๆในการเรียนออนไลน์เรียนอยู่ทางไกลเรียนอยู่ที่บ้านเด็กๆเป็นยังไงบ้างครับ ให้ทุกคนแข็งแรง ก้าวผ่านโรคระบาดนี้ไปให้ได้นะครับ เราพบ การเรียนออนไลน์ เป็นสัปดาห์ที่ห้า ต่อเนื่องเลยนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคม นะครับ เริ่มจากหน่วยปีใหม่มาเลย นะครับคุณครูทุกท่านก็เต็มที่ ให้กำลังใจและมอบบทเรียน การเรียนแบบฝึกต่างๆให้นักเรียนทำที่บ้านนะครับโดยมีผู้ปกครองเป็นสื่อกลางเป็นผู้ประสานงานให้เป็นอย่างดีขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านด้วยนะครับและวันนี้นะครับคุณครูธนชัยเนื่องแนวน้อยเข้าสู่สัปดาห์สุดท้ายของเดือนมกราคมเรียนตั้งแต่วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนมกราคมนี้นะครับ โดยคุณครูจะมีคลิปการสอนในหน่วยผลไม้ นะครับคลิปสนุกสนุกนิทานพร้อมทั้งในส่วนของคำคล้องจอง นะครับมีกิจกรรมเคลื่อนไหวให้เด็กๆเต้นตามคลิปที่ผู้ปกครองเปิดให้ดูโดย ในการเรียนออนไลน์นี้นะครับคุณครูไม่ได้จำกัดเวลาผู้ปกครองว่างเวลาใดสามารถที่จะเปิดคลิป เปิดไลน์ให้นักเรียนนะครับได้ทำกิจกรรมต่างๆในเวลาที่สมควรนะครับหรือใครที่ ไม่ได้เรียนในวันนี้พร้อมที่จะไป เรียนในชั่วโมงหรือวันอื่นๆก็สามารถที่จะไปเรียนได้ตลอดเวลาเลยนะครับแล้วก็ส่งภาพส่งคลิปในขณะที่เด็กทำกิจกรรมเหมือนกับทุกๆ ครั้งทุกๆวันที่ได้เรียนกับคุณครูท่านอื่นๆผ่านมานะครับคุณครูธนชัยเนื่องน้อยมาในส่วนของ สัปดาห์นี้หน่วยผลไม้นะครับคุณครูก็จะมีคลิปการ ให้เด็กๆได้เคลื่อนไหวตามเพลงที่เป็น เนื้อหาในบทเรียนก็คือผลไม้นะครับจากนั้นก็จะมีกิจกรรมเสริม ไม่ว่าจะเป็นเสริมประสบการณ์หรือนิทานคำคล้องจองต่างๆที่เป็นคลิป นะครับส่งผ่านไปทางไลน์กลุ่มอนุบาลหนึ่งของเราและกิจกรรมสำคัญอีกอย่างหนึ่งที่จะเป็นการให้เด็กๆนะครับได้ฝึกพัฒนา ในส่วนของ อาการ เล่าเรียน เสริมประสบการณ์ในส่วนของ วิชาการศึกษาปฐมวัยนี้ก็จะมีใบงานนะครับ ซึ่งคุณครูได้มอบให้กับผู้ปกครองไปแล้วในวันที่ได้เชิญผู้ปกครองมารับนะครับ และในส่วนของใบงานหน่วยผลไม้วันที่ ยี่สิบห้า ก็จะได้เรียน เรื่อง ผลไม้ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีรูปร่างหรือขนาดของผลไม้ แต่เรายังไม่ได้เรียนในห้องเรียน ก็เลยไม่ได้รับรู้ถึงรสชาตินะครับ รสชาติของผลไม้ต่างๆ ในการนี้ก็จะให้ผู้ปกครองนั้นนะครับ ได้เป็นครูที่ปรึกษานะครับ จัดหาผลไม้มาให้นักเรียนได้ชิมรสชาติ แต่ในส่วนของการเรียนทางไกลคุณครูก็จะมีใบงานครับ ใบงานนี้จะเป็นการให้นักเรียนได้ฝึกนะครับ ระบายสีภาพ เป็นภาพผลไม้ ผลไม้รวมๆกันนี้นะครับ โดยให้เด็กๆใช้สีไม้ สีที่คุณครูแจกให้นั้น หรือสีเทียนก็ได้นะครับ ระบายในภาพนะครับ ผลไม้ต่างๆมีอะไรบ้าง ขอให้เป็นสีที่ตรงกับความเป็นจริงนะครับ อย่างเช่น ส้มก็ต้องเป็นสีส้มอย่างนี้นะครับ กล้วยเป็นสีเหลืองอะไรพวกประมาณนี้ กล้วยสีเขียวก็เป็นกล้วยสุกอธิบายได้อย่างนี้นะครับ นี่คือใบงานระบายสีวันที่ ยี่สิบห้า ส่วนวันที่ ยี่สิบหก วันที่ ยี่สิบหก ก็จะเป็นการ ฝึกประสาทสัมผัสนะครับ โดยคุณครูจะมีใบงาน นะครับ ให้ผู้ปกครองนั้นได้ช่วยอ่านให้เด็กๆฟังนะครับ อย่างเช่นข้อที่หนึ่ง กล้วย นะครับ คำนี้มีกอไก่รอเรือไม้โทวอแหวนยอยักษ์นี่อ่านว่ากล้วย นะครับ กล้วยในข้อที่หนึ่ง เด็กๆดู นี่คือฝึกประสาทสัมผัสในการฟัง ฟังสิ่งที่ได้ยินก็คือคำอ่านอ่านว่ากล้วยนะครับ และเด็กๆใช้ตาสัมผัสก็คือดูว่าอันไหนที่เป็นรูปกล้วยนะครับ จากนั้นใช้มือเป็นการลงมือปฏิบัติ โดยใช้ดินสอจับ จับดินสอใช้มือจับดินสอนะครับ กากบาททับภาพของกล้วย อ่านว่ากล้วยข้อนี้ก็ต้องกากบาททับ กล้วยนะครับ และผู้ปกครองก็จะอ่านให้ฟังไปตลอด ห้า ข้อเนี่ยนะครับ และเด็กๆก็ทำใบงานนี้พร้อมทั้งใช้สีระบายสวยๆด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบเจ็ด วันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ เป็นทักษะทางคณิตศาสตร์ การนับจำนวนและตัวเลข การนับเด็กๆก็จะนับนะครับ ภาพผลไม้ใน ตะกร้านี้นะครับ ทีนี้งานก็คือให้เด็กๆใช้ดินสอลาก จำนวนที่นับได้ไปหาตัวเลข อย่างเช่นแอปเปิลนับได้สองก็ลากไปที่เลขสองอย่างนี้นะครับ แล้วก็ระบายสี ต่อไปวันที่ ยี่สิบแปด วันที่ ยี่สิบแปด คุณครูก็จะให้เด็กๆทำใบงาน ภาษาไทยนะครับ ก็คือการเขียนตาม รอยเส้นประนะครับ คุณครูมีรูปกล้วย แล้วก็มีเส้นประคำว่ากล้วย เด็กๆก็ใช้มือจับดินสอให้มั่นคง แล้วก็เขียนตามรอยเส้นประนี้นะครับ คุณครูเชื่อว่าเด็กๆทำได้เพราะคุณครูดูตามใบงานที่เด็กๆส่งเข้าไลน์แล้ว ทุกคนมีกล้ามเนื้อมือที่แข็งแรง พร้อมที่จะเขียนเด็กๆพร้อมที่จะนะครับปฏิบัติกิจกรรมในทักษะการเขียนภาษาไทยนี้เพื่อที่จะได้ก้าวขึ้นในระดับชั้นที่สูงต่อไป เพราะการเขียนจะเริ่มขีดเขียนแล้วนะครับ และสุดท้ายวันที่ ยี่สิบเก้า วันที่ ยี่สิบเก้า คุณครูจะให้เด็กๆเขียนเลข ตามรอยเส้นประนะครับเขียนเลขหนึ่ง หาเลขสองเจอแล้วเห็นเลขสามเขียนเลขสามไปเรื่อยๆเขียนเสร็จแล้วให้นับว่า ในรูปนี้เป็นรูปอะไรนะครับอ่ะดูแล้วเขียนเสร็จแล้วเป็นรูปองุ่นมีองุ่นกี่ลูกนะครับทั้งหมดมีกี่ลูกเสร็จแล้วให้เด็กๆนะครับใช้สี นะครับที่เป็นสีไม้สีเทียนระบายสีองุ่นนี้ ตามความเป็นจริงก็คือถ้าเด็กๆชอบองุ่นสี ม่วงก็ระบายสีม่วงนะครับใบก็สีเขียวนะครับองุ่นมีสีอะไรบ้างปรึกษาคุณพ่อคุณแม่ได้นะครับนี่คือใบงานทั้งห้าวันที่เด็กๆจะได้ ฝึกประสบการณ์แล้วก็สามารถที่จะลงมือปฏิบัติได้ง่ายๆที่คุณครูยกขึ้นมาแต่หัวใจสำคัญก็คือคุณครูอยากจะให้เด็กๆนะครับได้เรียนรู้มีประสบการณ์สำคัญพร้อมทั้งในส่วนของการที่จะไม่ลืมหายการเรียนเพราะเราอยู่บ้านเป็นเวลานานด้วยสภาพของโรคระบาดร้ายแรงเราจึงไม่สามารถที่จะมาเรียนหนังสือที่โรงเรียนมาเรียนกับคุณครูได้นะครับแต่คุณครูหวังว่าผู้ปกครองจะให้ความร่วมมือนะครับดูแลสุขภาพร่างกายของนักเรียนไม่นำพาไปในที่ที่เป็นที่เสี่ยงนะครับให้เด็กๆอยู่บ้านหากิจกรรม ตามตามที่พอจะหาได้ให้เป็นกิจกรรมการเสริมประสบการณ์ให้เด็กๆได้เรียนรู้ได้อ่านท่องนะครับได้อ่านตัวเลขได้เห็น ใบงานต่างๆที่คุณครูเสริมไปให้ที่สำคัญนะครับเราจะต้องก้าวผ่าน โรคระบาดโรคร้ายนี้ไปให้ได้ด้วยกันและถึงเวลาที่เราเปิดเรียนนะครับคุณครูประกาศเปิดเรียนเด็กๆก็จะมาโรงเรียนพร้อมทั้งนำใบงานและแบบฝึกหัดมาส่งคุณครูเพื่อตรวจรับให้คะแนนต่อไปหวังว่าจะได้รับความร่วมมือกับท่านผู้ปกครองอย่างนี้ด้วยดีเสมอมาและตลอดไปนะครับให้เด็กๆมีความสุขกับการอยู่ที่บ้านกับอยู่ที่ครอบครัวอยู่กับพ่อแม่ผู้ปกครองปู่ย่าตายายของเรานะครับหวังว่าสถานการณ์จะได้ดีขึ้นและเราก็จะได้เปิดโรงเรียนคุณครูก็รอนักเรียนอยู่ที่โรงเรียนเด็กๆรอเวลาที่จะมาพร้อมกันทำกิจกรรมต่างๆอย่างสนุกสนานอีกมากมายที่คุณครูรอนะครับสุดท้ายนี้คุณครูขอขอบพระคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านที่ให้ความร่วมมือกับกิจกรรมทุกกิจกรรมเป็นอย่างดีโอกาสดีเปิดเรียนเรามาพบกัน ในเวลานี้หน่วยผลไม้ให้เด็กๆตั้งใจนะครับทำให้เต็มที่นะครับคุณครูเชื่อว่าเด็กๆทุกคนก็เก่งเก่งทุกคนเลยเดี๋ยวเวลานี้คุณครูธนชัย เนื่องแนวน้อยคุณครูออสต้องขอตัวลาไปก่อนให้เด็กๆนะครับสู้ๆทำกิจกรรมดูคลิปวิดีโอและส่งงานถ่ายภาพส่งด้วยนะท่านผู้ปกครองครับขอบคุณท่านผู้ปกครองทุกท่านครับขอบคุณครับสวัสดีเด็กๆทุกคนบ๊ายบาย สวัสดีครับ